สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่สอแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริง นะครับ และยุคนี้นะครับถือว่าไม่เป็นสองรองใคร นะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านเองนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ ปัจจุบันอายุ 100 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลนะครับมาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือถ้าติดต่อผมแล้วนะครับไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วตัวผมเองนี่จะสะดวกวันหยุดนะครับเพื่อนๆโทรคุยได้ทั้งวันนะครับถ้าเกิดวันปกตินี่ถ้าติดต่อผมได้ไม่สะดวกนี่ครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่นะครับให้เพื่อนๆได้รับความสะดวกแน่นอนนะครับ นั่นก็คือ นะครับ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่ง Facebook Fanpage นะครับ หน้าตาของ Facebook Fanpage ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลนะครับต่างๆได้นะครับ วัตถุมงคลใดๆนะครับ ที่ลงนะครับ ส่วนใหญ่ก็แล้วก็จะมีนี่เลยนะครับเพื่อนนะครับ ข้อมูลแน่นๆเลยนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้นี่ ลูกค้าผมที่อยู่ในไทม์ไลน์นี่ ส่วนใหญ่จะพลาดนะครับ เพราะว่าลงไปแล้ว ในไลน์เนี่ยก็ชอบลบโพสต์ทิ้งนะครับดังนั้นใครที่เป็นเพื่อนผมทั้งใน ไลน์แล้วก็ Facebook Fanpage ก็จะได้รับ นะครับได้รับ ความสะดวกนะครับ แน่นอนนะครับ เพราะว่า นะครับ โอกาสดีๆนะครับ นี่นะครับศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆที่จะได้เช่าก่อนใครนะครับดังนั้นนะครับใครที่ยังไม่ติดตาม นะครับ กดติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ หน้าตาของ Facebook Fanpage ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมานะครับพบกับวัตถุมงคลนะครับ ที่ทางร้านนะครับ เลือกสรรมาแต่นะครับวัตถุมงคลที่มีอนาคตนะครับเพื่อนนะครับแม้แต่เหรียญนะครับที่ทักมาถามผมเยอะแยะมากมายผมก็จะบอกว่า เหรียญเนี่ยมีเยอะนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าจะเก็บนี่ อย่างน้อยๆเนี่ยมันไม่รู้หรอกครับว่ารุ่นไหน จะซื้อร้อยแล้วได้เป็นแสนเป็นหมื่นมันไม่รู้นะครับ ดังนั้นนี่ที่จะแนะนำก็คือ เล่นที่มีในรายการประกวด นะครับหรือไม่ก็วัดสร้างนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนที่อื่นนี่ เอาเล่นตามชอบนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับแต่ถ้าผมแนะนำนะครับถ้ามาถามผมเนี่ยนะครับส่วนตัวผมเลยนะครับผมจะบอกว่า เล่นที่วัดสร้างหรือไม่ก็ที่มีในรายการประกวดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับนี่เลยนะครับของใหญ่เลยนะครับเพื่อนนะครับ มีด100 ปีนะครับ9 นิ้ว ใบสแตนเลสนะครับ ซึ่งมีด รุ่น100 ปีนี้ออกต้นปี 64 นะครับเพื่อนเป็นมีดวาระนะครับที่ จองกันยาวนานมากนะครับกว่าจะเสร็จนะครับตั้งแต่กลางๆปี 63 เลยนะครับกว่าจะแล้วเสร็จได้ปลุกเสกก็นะครับต้นปี 64 นะครับเล่มนี้เป็นใบสแตนเลสนะครับวิ้งวิ้งเลยนะครับเพื่อนสวยงามมากนะครับ มีด100 ปีเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องของการเคลมการอะไรกันเกิดขึ้นนะครับทำให้ นะครับผู้คน จะไม่ค่อย พูดถึงกันเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะบอกเพื่อนว่ามันเป็นแค่บางรุ่นนะครับอย่างเช่นเล่มเล็กหรืออะไรพวกนั้นนะครับ ที่ เคยเจอนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเล่มใหญ่ๆ9 นิ้วแบบนี้นะครับ ดูจากลายตอกเนี่ยคือ เขาทำคนละที่นะครับคนละช่างนะครับ งานเนี่ยมันเดินคนละอย่างกันนะครับส่วนใหญ่แล้วนักสะสมนี่เขาจะเก็บ ที่เป็น ใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็คือ9 นิ้วจะสังเกตได้ว่างานจะออกมาเรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะครับเพื่อนนะครับอย่างเล่มนี้นี่ราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับ เก็บได้นะครับอะไรที่หลวงพ่อปลุกเสกนี่ดีหมดนะครับแล้วนี่ก็รับประกันแท้ตลอดชีพอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับใบสแตนเลสนะครับ ฝั่งนี้เป็นนาคสมพงศ์ครับหรือนาคเกี้ยวนะครับอีกฝั่งเป็นน่องสิงห์นะครับ ก็ถ้าเป็น9 นิ้วนี่จะได้รับความนิยมแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับ มีดวาระ100 ปีนะครับออกต้นปี 64 นะครับเพื่อน นะครับ นี่นะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับยังอยู่นะครับเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดตำรวจสร้างนะครับตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะครับเพื่อน5 นิ้วนะครับ นี่นะครับมี เป็นยิงเลเซอร์เป็นตาโล่แล้วก็หมายเลขนะครับแล้วก็มีโค้ดมีหมายเลขนะครับเพื่อนนะครับพิเศษก็คือด้ามและฝักทำจากไม้พยุงนะครับ ถือว่าเป็นไม้ มงคลนะครับค่อนข้างที่จะ ราคาแพงนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็ดีด้วยนะครับนำเงินไป ซื้อกล้องวงจรปิด ความละเอียดสูงนะครับ ที่จะ ติดตั้งตามจุดต่างๆนะครับที่เป็นที่หลบหนีของ ผู้ก่อการร้ายนะครับผู้ร้ายนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ 2.5 นิ้วนะครับ ก็ยังมีแบ่งปันอยู่เหลือเล่มสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นะครับ สาริกาครับเพิ่งเข้ามาวันนี้เช่นกันนะครับเป็นด้ามจำปีนะครับแหมสามกษัตริย์นะครับ แล้วก็ แหมเงินก็เข้ามาอีกนะครับเพื่อนนะครับมีอย่างละนิดหน่อยนะครับเพื่อนไม่เยอะนะครับใครที่พลาดรอบที่แล้วนะครับ ราคาตอนนี้ขยับไป บอกเลยว่าขึ้นไปสูงเยอะนะครับสำหรับที่อื่นแต่ผมนี่ ยังเปิดให้ราคาเบาๆอยู่นะครับเพื่อนนะครับแบ่งปันกันไปนะครับเพื่อนนะครับยุค โควิดแบบนี้นะครับใครที่อยากได้บูชาครับเล่มเล็กนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นะครับ ใบทองเหลืองนะครับปี62นะครับใบทองเหลืองทรงปีกุ้งนะครับทรงปีกุ้งปี62นะครับด้ามและฝักทำจากไม้ขนุนนะครับ เหลืองอลามดุจทองคำนะครับเพื่อนนะครับสวยงามมากนะครับสภาพมือหนึ่ง นะครับมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ใครได้ดูก็จะได้ความรู้เยอะนะครับโดยเฉพาะ นี่เลยนะครับ ซึ่งปี 62 เนี่ย ฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบ 98 ปีเนี่ย ก็จะมี มีดที่เป็นหลักๆเลยก็คือรุ่นนี่นะครับรุ่นเพชรพญาธร นะครับปี 62 นะครับ เป็นมีดวาระ พิเศษที่วัดสร้างเองนะครับเพื่อนนะครับจะต่อโค้ดพัด98 เป็นโค้ดเล็กนะครับตรงนี้นะครับพร้อมกับมีหมายเลขด้วยนะครับอย่างเล่มนี้หมายเลข 166 นะครับจำนวนการสร้างเพียง นะครับ200 เล่มเท่านั้นนะครับด้ามและฝักทำจาก นะครับ เสาไม้โบสถ์เก่าหลวงพ่อพัดนะครับ แล้วก็เล่มนี้พิเศษก็คือมีรอยจานด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่หายากสุดๆนะครับ เล่มนี้เป็นเล่มแรกที่ ผ่านมือผมนะครับที่ผมได้จับ แล้วก็ผ่านตายังไม่ถึง5เล่มเลยนะครับเป็นมีดที่เขาว่ากันว่านะครับบูชาเกี่ยวกับการค้าขายดีนะครับเมตตามหานิยมดีเพราะว่า นะครับ จะเป็นรูปนี่นะครับ เป็นคล้ายๆปลัดขิกนะครับ เขาเรียกว่ารุ่นเพชรพญาธรนะครับ ตอกอักขระเลขยันคาถาที่เกี่ยวกับ เมตตามหานิยมมางั้นเถอะนะครับเกี่ยวกับเมตตาค้าขายดีที่สุดนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่หายากมากๆนะครับ รุ่นนี้จะสร้างออกมาพร้อมกันนะครับกับ ใบทองเหลืองใบทองแดงทรงปีกุ้งนะครับแต่อย่างนี้นี่ผ่านมือผมเยอะแล้วนะครับ นิยมเช่นกันแต่ก็ยังพอหาได้แต่เพชรพญาธรนี่หายากสุดๆนะครับ เล่มแรกที่ผ่านมือผมนะครับเพื่อน นะครับแล้วก็ นะครับปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะครับใครที่อยากได้ก็นะครับทักให้หาได้นะครับเพื่อนแต่เล่มนี้นะครับปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนนะครับวัตถุมงคลเรื่องเจ้าของนะครับท่านบอกว่า ท่านฝันเห็น เกี่ยวกับมีดเนี่ยวันนี้ก็เลยโทรหาผมเลยนะครับแล้วก็พอคุยฟังก็ปิดไปเลยนะครับนี่ครับจังหวะนะครับของเพิ่งมานะครับผมยังไม่ได้ถ่ายรูป นะครับก็ลงเป็นข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ก็ยังไม่มีใครทักเข้ามาวันนี้ลูกค้าท่านนี้นะครับเป็นลูกค้าขาประจำเลยนะครับท่านก็โทรมาแล้วก็ ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าหายากนะครับใครมีก็นั่นแหละครับใครมีเขาก็หวงนะครับนานๆทีจะหลุดออกมานะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับ ปี62อีก เล่มนะครับนะครับอันนี้ก็62 62แต่นี่เป็นมีดวาระพิเศษนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นมีดวัดปกติแต่ก็พิเศษอีกแหละนะครับไม่รู้จะบอกยังไงดีนะครับ ไม่ได้มีให้จองนะครับแต่เป็นโค้ดพัด98เป็นโค้ดใหญ่นะครับ เล่มนี้เป็นเล่มที่3ที่ผ่านมือผมนะครับผ่านตาไม่เกิน5เล่มนะครับเล่มนี้เล่มที่3พิเศษก็คือ นะครับเล่มนี้หมายเลข8นะครับหมายเลข8เป็นหมายเลข ของ หมายเลขของการค้าขายร่ำรวยนะครับ หมายเลข8นะครับเล่มนี้นะครับ ด้านและฝักทำจากไม้สลาเก่านะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับแล้วก็มีจานเดิมเช่นกัน นะครับ ซึ่งน้องที่ปล่อยมานี่ปล่อยทั้งน้ำตานะครับเพราะว่า เป็นของที่ เขายอมเช่ามาแพงเพราะด้วยความที่เขาชอบนะครับแล้วหายากนะครับเพราะว่าเป็นมีดวัดปกติก็จริงนะครับแต่สร้างเพียง98เล่มเท่านั้นนะครับเท่าอายุของหลวงพ่อแล้วคนที่ได้ครอบครองนะครับก็จะเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดจริงๆนะครับรวมทั้งน้องคนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็ ปล่อยมาให้ผมนะครับสมบัติพากันชมนะครับ ในราคาที่ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ผมก็ยินดีเก็บไว้นะครับเพราะมันหายากนะครับ อย่างเล่มนี้ถ้ามีคนทักมาผมก็บวกให้บางๆนะครับแต่ไม่ปิดก็ไม่ซีเรียสเลยนะครับยอมเก็บนะครับหมายเลข8อีกเล่มนะครับที่ผมมี นะครับเพื่อนๆนะครับใครที่ชอบของหายากนะครับมีรอยจานแบบนี้นี่ ก็ทักมานะครับแต่ถ้าไม่โดนก็ถือว่าโชว์แล้วกันนะเพื่อนๆต่อไปก็จะเป็นนะครับมาอีกเล่มนะครับ พยัคฆ์บารมี นะครับเจตนาการสร้างดีนะครับเป็นออกปลายปี63นะครับ เป็นมีดวาระพิเศษที่หลวงพ่อดำริให้สร้างเองนะครับ ด้ามตัดเนี่ยจะสร้าง 1,000 เล่มนะครับแต่ทำไม่ถึงนะครับตามที่ลูกศิษย์ ที่ผมรู้จักเนี่ยบอกมานะครับทำเสร็จไม่ทันพิธีนะครับน่าอยู่สักประมาณ800นะครับ800กว่าเล่มนะครับแต่ถ้าเป็นด้ามแกะแบบนี้นี่มีแค่100เล่มเท่านั้นนะครับ เล่มนี้หมายเลข66นะครับเลขเบิ้ลด้วยนะครับ ด้ามและฝักนี่ทำจากไม้เสาสลาเก่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ อันนี้นะครับข้อมูลแน่นๆนะครับ เพราะว่าผมรู้จักกับน้องที่เป็นลูกศิษย์นะครับ เป็นคนที่ยกขันน้ำมนต์ให้หลวงพ่อเลยนะครับ ดังนั้นมีดที่ผมได้มาส่วนใหญ่ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ได้มาจาก ลูกศิษย์ก็เป็นกรรมการวัดก็จะเป็นน้องที่ เล่นมาก่อนแล้วนะครับ ระดับพวก ระดับ กรรมการตัดสินงานประกวดนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ ที่เล่นกันแบบนานๆเลยยาวๆเลยนะครับ ดังนั้น ตัวผมเองผมก็ดูขาดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเช่า ของจากร้านไปนี่ไม่มีใครเอามาคืนนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพทุกเล่มอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับ ลูกค้าขาประจำนี่ คนที่เล่นลึกเล่นถึงนี่เขาจะรู้นะครับ ที่เล่นกันประจำเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าผมปล่อยมีดในราคาที่ นะครับ แบ่งปันจริงๆนะครับ เพราะว่า เขาเปิดกันอย่าง8รอบอย่างเงี้ยนะครับ8รอบ5นิ้วเนี่ยเขาเปิดกันอยู่ 22,000 เขาขายได้นะครับ ผมเปิดอยู่ 20,000 ยังมีต่อเอาก็ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าทุนผมมาไม่สูง นะครับ เปิดไม่ถึง 20,000 ก็มี นะครับ อยู่ที่ราคาต่อรองนะครับ จะลดได้เท่าไหร่นะครับ บางเล่มก็ลดไม่ได้ เพราะว่าได้มาสูงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเล่มไหนนี่ นะครับลดได้ก็ลดนะครับ ดังนั้นราคาเปิดอยู่ที่เรานะครับ ราคาปิดอยู่ที่ เพื่อนๆนะครับ ก็ลอง ทักถามแอดมินดูนะครับ ว่าลดได้เท่าไหร่นะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ เพราะว่า บางเล่มนี่มาแบบตึงๆนะครับ บางทีเนี่ยลงทุนไปหมื่นกว่านะครับกำไร500ก็เอานะครับ แต่ถ้าเป็นที่อื่นนี่เขาลงทุนหลักหมื่นนี่ไม่ต่ำกว่า 2,000 เขาบวกแน่นอนนะครับ แต่สำหรับผมนี่บางที500นะครับ แบ่งให้เพื่อนได้บูชานะครับ ลงทุนเป็นหมื่นนะครับ ได้500ก็เอานะครับ แล้วแต่จังหวะนะครับ บางทีฟุกก็มีนะครับเพื่อน อันนี้ผมพูดผ่านคลิปเลย บางทีผมซื้อพันขายหมื่นก็มีนะครับกำไรเล่มเดียวหมื่นก็มีนะครับ แต่แบบนั้นนี่เหมือนถูกหวยแล้วครับ นานๆทีนะครับ ที่จะได้ราคาหลุดมานะครับ แล้วราคาที่ผมเปิด ผมก็ไม่ได้เปิดถึงราคากลางด้วยนะครับ แต่ผมได้มาถูกนะครับ นานๆทีจะมีแบบนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสามารถแล้วก็ เป็นโอกาสของผมนะครับ แต่ที่แบบจะต้องลืมไม่ได้เลยก็เป็นบารมีของหลวงพ่อนะครับ ที่ ท่านเลือกให้ผมมาเป็นผู้เผยแพร่นะครับ ดังนั้น ผมอยู่ บ้านนะครับเขี่ยโทรศัพท์นี่ แต่ทำไมผมถึงมีมีดเด็ดๆเยอะนะครับ เพราะว่า ท่านได้เมตตาผมนะครับ ให้ผมได้เผยแพร่ ดังนั้น โอกาสที่ผมจะซื้อของเก๊มาขายมีน้อยมากนะครับ ท่านจะชักนำแต่คนดีๆมาให้ผมรู้จักนะครับ แล้วก็ผมก็จะได้รับการแบ่งปันมีดนะครับ ดีๆมานะครับ ถามว่าบางเล่มเนี่ยซื้อมาแพงๆเนี่ย นะครับที่บอกว่ายินดีติดมือนี่ก็คือผมรู้แล้วครับว่าถ้าผมเปิดไปมันก็ยังสูงอยู่นะครับต่อให้กำไรแค่500นะครับมันก็สูงอยู่นะครับแต่ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับอย่างเล่มนี้นะครับ ถ้าผมไม่เช่าคนอื่นเขาก็เช่าแล้วคนอื่นที่ว่าเนี่ยเขาจะไปขายอยู่ตรงไหนเพื่อนๆจะได้ของแบบนี้แบบจากที่ไหนครับแต่ถ้าผมเช่ามาเนี่ยเพื่อนๆที่เป็นลูกค้าผมนี่เขาก็ได้ของแน่นอนนะครับดังนั้นผมถึงยอมติดมือนะครับผมบอกเลยว่าแบบนี้หายากผมก็ยอมติดมือแต่ถ้าทักมาอยากได้ผมก็บวกบางๆนะครับ ดังนั้นก็คือ ผมจึงอย่างน้อยผมก็เอาไว้ก่อนนะครับเพราะถ้าไปอยู่กับคนอื่นนะครับเพื่อนๆก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เช่าเท่านั้นเองนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับแชร์กันไปเยอะๆนะครับเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อนะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับหรือพระราชมงคลวชิราจารย์นะครับ จงปกปักรักษาและดลบันดาลให้กับเพื่อนๆนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางตั้งแต่ปัจนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผมสาธุครับผม